กลุ่มแม่บ้านครับ ตั้งแต่ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา นานหรือยังครับ
3 ปีค่ะ
3 ปีแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
มีสั่งเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ท่านไหนที่เคยใช้แล้วก็จะกลับมาใช้อีก
ครับผมที่สำคัญก็คือตัวนี้ของเราพิเศษกว่าตามท้องตลาดทั่วไปก็คือ ตามที่ผมรู้มาก็คือใช้สมุนไพรในท้องถิ่นเป็นสมุนไพรไทยแท้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในโบราณกาลนั้นบรรพบุรุษของเรานั้นใช้มาเป็นระยะเวลาอันยาวนานแล้ว แต่พวกเราได้มองข้ามไป ซึ่งได้ค้นพบและทดลองกันใช้อย่างแพร่หลายแล้วนะครับ ใช้ไปแล้วนี่เคยมีลูกค้าที่ inbox กับ feedback กลับเข้ามาว่าสินค้านั้น ไม่ดี ตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบไหนไหมครับตลอดระยะเวลา3
ไม่มีค่ะ
ปี
ไม่มีค่ะ ส่วนมากก็จะมีแต่ขอซื้อกลับไปใช้ค่ะ
ไม่มี พอซื้อกลับไปใช้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลิ่นครับกลิ่นเป็นยังไงบ้างครับ
กลิ่นหอมค่ะ
กลิ่นหอม
ค่ะ
ได้กลิ่นของสมุนไพรจากผิวมะกรูดแท้ๆเลย
ค่ะ
แล้วก็ได้กลิ่นของดอกอัญชันไหมครับ
สามอย่าง
ในส่วนผสมของดอกอัญชันนี้จะมี
มะกรูด
มะกรูด
อัญชันอย่าเพิ่งตัดออก
แล้วก็อัญชันค่ะ
แล้วก็บอระเพ็ด
แล้วก็บอระเพ็ดค่ะ
ครับผมเป็นสมุนไพรนานาชนิดด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่หลักๆก็คือดอกอัญชันกับผิวมะกรูด
ค่ะ ดอกอัญชันผิวมะกรูดแล้วก็บอระเพ็ด
คราวนี้ มีคำถามว่า ระยะเวลาในการจัดเก็บ สมมติว่ามัน จะได้กี่เดือนจะได้กี่ปี เพราะว่าของเรามันไม่มีสารกันบูด
ค่ะ
ไม่มีสารกันเสีย ในส่วนเคมีของตรงนี้ของเราไม่ได้ใช้ ก็เลยเป็นห่วงในด้านของการจัดเก็บว่าจะใช้ได้ยาวนาน กี่เดือนประมาณกี่เดือนกี่ปีประมาณนี้นะครับ
ได้
ซึ่งได้เคยทดสอบทดลองใช้ กันมาแล้วตลอดระยะเวลา 3 ปีนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ได้ตลอด
อยากจะให้ บรรยายให้ได้ฟังครับ
ฮะ
เก็บไว้ได้ตลอดเลย
ค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานี้จะไม่มีสารเคมี ไม่มีสารที่ทำให้ระคายเคืองผิว สามารถเก็บไว้ได้ตลอดค่ะ เก็บไว้ใช้ได้ตลอดค่ะ
ไม่ว่า จะเป็นในห้องน้ำหรือตู้เย็นหรือเก็บแบบธรรมชาติ
เก็บ
ไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นครับทิ้งไว้ในห้องน้ำก็ใช้ได้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ครับท่านใดที่สั่งปริมาณเยอะๆก็สามารถเก็บเอาไว้ได้ใช้ตลอดปี
ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ นี่